มาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนสุดฮือฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ ได้คว้ารางวัลนะคะ สำหรับรางวัลดาวเมขลาไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรางวัลรางวัลนี้ ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ในฝั่งของทางด้านลำเพลินสตอรี่ เพิ่นได้มีการลงข่าวไว้แบบนี้ เพิ่นก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลเกียรติยศดาวเมขลาสาขาหมอลำมหาชนแห่งปีค่ะพี่น้องนะคะ สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะกับผู้ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลดาวเมขลาประจำปี 2568 ลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยนะคะ แฟนคลับสามารถให้กำลังใจในการประกาศรางวัลนะคะได้ในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์นะคะ ถนนพระรามที่ 6 นะคะ เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะ สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากสิร่วมไปแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง ในการรับรางวัลรางวัลนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถเดินทางไปได้วันเถาะนะคะ นี่เวลากับ 16 นาฬิกา ก็คือ 4 โมงแลงนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที ในหอประชุมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง กับสุดยอดวันเถาะ ถือว่าสุดฮือฮาอย่างมาก ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแบบลุ้นอย่างมากเนาะพี่น้องเนาะ กับรางวัลรางวัลนี้ เพราะว่ามีทั้งเบิดสามรายชื่อที่ได้เข้าชิง บ่ว่าสิเป็นในฝั่งของทางด้านน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ เสียงวิหคค่ะพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าอายุน้อย แต่ได้มีรายชื่อเข้าชิงนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฐาน FC แฟนคลับของน้องอ๊ะอายนี่ก็สุดยอดเหนียวแน่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยก็ว่าได้นะคะ ของการเข้าชิงรางวัลรางวัลนี้ แล้วก็มีในฝั่งของน้องยูกิ เพ็ญผกาอีกค่ะพี่น้อง บ่ต้องเว้าฮอดบ่ถึงเลยสำหรับผู้นี้ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของหน้าตา เหมาะกับรางวัลรางวัลนี้มาก แบบเหมาะกับแบบดาวเมขลาจั่งซี้แหม หลายคนก็แฮ่งย้าน ย้านว่าน้องยูกิสิได้นะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของความสามารถ ในอายุแบบ อายุจักปีล่ะ 17-18 ปีประมาณนี้ล่ะ สำหรับน้องยูกินะคะ ก็เป็นเหมือนจะเป็นรุ่นน้องของอุ๋งอิ๋งประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็ได้มีรายชื่อเข้าชิงในรางวัลนี้คือกันนะคะ โอ้ ไม่ธรรมดา ฐาน FC แฟนคลับของน้องยูกิก็เหนียวแน่นคือกัน แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็มีรายชื่อเข้าชิงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง หลายคนก็พากันลุ้นหนักว่าซั่นนะคะว่า สรุปแล้วใครจะได้รางวัลนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่ละได้ประกาศออกมาให้ทราบอย่างชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วคนที่ได้รับรางวัลเกียรติยศนี้ไปก็คือ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะ เรียกได้ว่าหลายคนพากันลุ้นอย่างหนักเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง กับสำหรับรางวัลนี้ ปกติแล้วตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับรางวัลนี้แอดมินก็บ่แน่ใจนะคะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นบ่ เฮาจั่งแบบ จั่งได้ยินจั่งซี้แหมนะคะ จากที่แอดมินได้ติดตามอุ๋งอิ๋งมา 2 ปีกว่าๆ ค่ะพี่น้อง แอดมินก็เพิ่งเคยได้ยินสำหรับรางวัลนี้นะคะ แล้วนี่ล่ะมาในปีนี้วันเถาะ อุ๋งอิ๋งเนาะก็ได้มีรายชื่อเข้าชิงนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะกิจกรรมอันไหนก็ตามค่ะพี่น้อง ขอเพียงแค่แบบเป็นเกี่ยวกับหมอลำ เกี่ยวกับศิลปินจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ อุ๋งอิ๋งก็มีรายชื่อเข้าชิงตลอดทุกกิจกรรมทุกรางวัลนะคะ เอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งกวาดเรียบค่ะพี่น้อง คันบ่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่สอง เอิ้นว่าสิเป็นอันดับต้นๆ ตลอดวันเถาะเนาะพี่น้อง ก็ต้องยอมรับว่า FC อุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดอีหลีนะคะ ก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แบบ FC แฟนคลับพร้อมที่จะแบบไปสนับสนุน พร้อมที่จะผลักดันให้น้องได้เข้ารับทุกรางวัลจริงๆ เนาะพี่น้อง แล้วสำหรับในรางวัลนี้น้องก็ได้มา คันกิจกรรมนี้ คันรางวัลนี้ รางวัลดาวเมขลาแบบ คันปีนี้เพิ่นเพิ่งจัดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็แสดงว่า โอ้ ไม่ธรรมดา แล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลนี้เลยจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอากะปังๆ วันเถาะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากสิไปแสดงความยินดีกับน้องก็สามารถไปได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะรางวัลเกียรติยศดาวเมขลานะคะ สาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปี เป็นสาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปี แล้วก็ฝ่ายชายก็มีค่ะพี่น้อง ฝ่ายชายนี่คือใคร นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ฝ่ายชายนี่ก็ในฝั่งของหมอลำสตอรี่เพิ่นก็เคลื่อนไหวนะคะว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องเต้าหยอง ยุคลเดช ระเบียบวาทะศิลป์ ได้รับรางวัลเกียรติยศดาวเมขลา สาขาหมอลำชายมหาชนแห่งปีค่ะพี่น้อง สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับผู้ได้รับคัดเลือกนะคะ เข้ารับรางวัลดาวเมขลาประจำปี 2568 ลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะกะดีใจกับทางด้านน้องเต้าหยองระเบียบวาทะศิลป์นำ กะเหมาะสมค่ะพี่น้อง ฝ่ายหญิงก็คืออุ๋งอิ๋ง ฝ่ายชายก็คือน้องเต้าหยองนะคะ สุดยอดมากๆ สุดยอดอีหลีนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเด้อค่ะพี่น้อง ยังมีอีก นี่ทางด้านลำเพลินสตอรี่เพิ่นกะเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะว่า ขอแสดงความยินดีกับคณะโตเกียวมิวสิกนะคะ ได้รับรางวัลเกียรติยศดาวเมขลา สาขาหมอลำยอดนิยมแห่งปี พะนะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอากะดีใจกับคณะโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเนาะพี่น้องเนาะ เอากะดีใจนำกับสู่ผู้สู่คนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ กะเหมาะสมค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งกะเหมาะสมกับรางวัลนี้แฮง แบบดาวเมขลา เนาะพี่น้องเนาะ กับสาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปี ในฝั่งของเต้ายองกะเหมาะสมกับรางวัลนี้คือกัน แล้วกะคณะโตเกียวมิวสิกกะเหมาะสมเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนแต่ละศิลปินนะคะ เรียกได้ว่าฐาน FC แฟนคลับของแต่ละคนนี่ถือว่าเหนียวแน่นไม่ธรรมดา แต่เฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เรียกได้ว่ากวาดทุกรางวัลจริงๆ นะคะ กวาดทุกรางวัลอีหลี ก็ยอมใจ FC แฟนคลับของน้องอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ยอมรับเลยนะคะว่าน้องเป็นแบบศิลปินมหาชนอีหลี เป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอด รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะ ที่เชื่อว่าไม่ว่าใครจะได้รับไปก็ตามนะคะ ทุกคนต่างดีใจ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็คือสิยิ้มแบบแก้มบ่หุบนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ของน้องนำนะคะ ที่ช่วยกันดันให้น้องได้รับรางวัลนี้ เหมือนจะแบบว่าเป็นการโหวตประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เป็นการโหวตว่าใครจะได้รับรางวัลนะคะ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเนาะก็เหมาะกับรางวัลนี้มากๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ละ FC แฟนคลับหลายคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ นี่มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง นี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าเป็นรางวัลที่ทำดีนะคะ แล้วได้รับโดยไม่ต้องโหวต ไม่ต้องเสียตังค์ ได้มาเพราะมีคนมองเห็นความดีความสามารถของลูกสาวนะคะ นี่ผู้นี้ก็บอกว่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งดีใจด้วยนะคะ กับรางวัลที่สวยงามและมีเกียรติค่ะ นะคะ นี่หลายคนก็บอกว่ายินดีนำเด้ออีหล่าน้อยนะคะ สุดยอดเลยแม่น้อยลูกสาวพ่อโจ ยินดีกับน้องจ้านะคะ เอากะปังๆ บันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ปังๆ เป็นรางวัลเกียรติยศเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ว่าสวัสดีค่ะ